เงินก้อนเล็กที่สะสมไว้ในวันนี้คือเงินก้อนชั้นดีในวันหน้า ถ้าคุณได้รับมรดกเป็นเงินสดสักหนึ่งล้านบาทจากคุณพ่อที่ท่านตั้งใจเตรียมไว้ให้คุณตอนที่ท่านจากไป คุณจะรู้สึกอย่างไรคะ คุณจะรู้สึกว่าความรักของท่านเป็นรูปธรรมใช่ไหมคะ คำถามต่อมา หากเลือกได้ ในฐานะที่คุณเป็นพ่อเป็นแม่ คุณอยากเลือกที่จะทิ้งมรดกไว้ให้ลูกไหมคะ ถ้าคำตอบคือใช่ คุณไม่จำเป็นต้องเอาเงินหนึ่งล้านบาทไปฝากที่ธนาคาร เพื่อเป็นมรดก คุณใช้เครื่องมือที่เรียกว่าประกันชีวิต ใช้เงินก้อนเล็ก ซื้อเงินก้อนใหญ่ให้ลูก หลักการง่ายแสนง่ายค่ะ เพียงออมปีละ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สองถึงสามหมื่น บาท ของวงเงินมรดกที่คุณต้องการมอบให้ลูก ฝากเพียงหนึ่งปีแล้วจากไป บริษัทประกันชีวิตการันตี จ่ายเงินล้านให้ลูกคุณแน่นอน เพราะประกันชีวิตคือเงินสดก้อนหนึ่งที่ระบุไว้ในสัญญาว่าจะต้องถูกส่งมอบให้กับใครคนใดคนหนึ่ง ณ เวลาใดเวลาหนึ่งอย่างแน่นอนเพียงเท่านี้ลูกของคุณก็มีมรดกจากคุณแล้ว ถ้าคุณสนใจเรื่องประกัน ทักมาสอบถามออลลี่ได้นะคะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ออลลี่ด้วยนะคะ